ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมโอรเศรษฐ์นะครับก็จะมาสอนในรายวิชา ดนตรีสากลในระดับชั้นม หก นะครับ ก็สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่อง เครื่องหมาย กำหนด อัตราจังหวะนะครับอันนี้ก็จะใช้โปรแกรม Finale นะครับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะ หรือเครื่องหมายกำหนดอัตราจังหวะเนี่ย ก็ จะเป็น ตัวเลขสองตัวอย่างนี้นะครับวางซ้อนกัน เหมือนเลขเศษส่วน นะครับ เลขตัวบนกับเลขตัวล่างจะมีความหมาย เลขตัวบนหมายถึง จำนวนตัวโน้ตนะครับจำนวนตัวโน้ต หรือจำนวนจังหวะในห้องนั้นๆส่วนเลขตัวล่างหมายถึงตัวโน้ต ตัวโน้ต ก็จะมีตัวกลมนะครับตัวกลมเลขหนึ่ง ตัวขาวเลขสอง ตัวดำเลขสี่ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นเลขแปด ตัวเขบ็ตสองชั้นเลขสิบหก นะครับในที่นี้จะใช้แค่ โน้ตแค่ห้า ห้าชนิดนะครับห้าแบบนะครับตัวกลม ตัวขาวตัวดำตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นตัวเขบ็ตสองชั้น เลขแทนตัวเลขตัวนี้เลขแทนนะครับเราอย่าไปจำสับสนกับค่าของตัวโน้ตอย่างเช่นโน้ตตัวกลมเนี่ย มีค่าสี่จังหวะ นะครับแต่ตัวเลขแทนที่ใช้เรียกแทนตัวโน้ตตัวกลมคือเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งตัวขาว ปกติมีค่าสองจังหวะ แต่เลขแทนของโน้ตตัวขาวคือเลขสองอันนี้จำง่ายนิดนึงคือจะตรงกันทั้งค่าของตัวโน้ตและตัวเลข ตัวตัวเลขแทนตัวโน้ตนะครับ ตัวดำ มีค่าหนึ่งจังหวะนะครับ แต่ว่าตัวเลข ที่ใช้เรียกแทนโน้ตตัวดำคือเลขสี่นะครับเลขสี่ ส่วนตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าครึ่งจังหวะเลขแทนของ โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งหนึ่งชั้นก็คือเลขแปดนะครับ ส่วนโน้ต ตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะยกตัวอย่างคือโน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นเขบ็ตสองชั้น อาจจะมีค่าหนึ่งส่วนสี่จังหวะ นะครับเลขแทนของโน้ตเขบ็ตสองชั้นก็คือเลขสิบหกนะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของอัตราจังหวะ สองสี่นะครับเลขตัวบนหมายถึงจำนวน หรือจำนวนตัวโน้ตหรือจำนวนจังหวะเลขตัวล่างหมายถึงตัวโน้ตนะครับเมื่อสักครู่ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ เลขสี่ก็คือ ตรงกับโน้ตตัวดำ นั่นหมายความว่าในหนึ่งห้อง อัตราจังหวะสองสี่จะมีโน้ตตัวดำได้ ไม่เกินสองตัวนะครับนี่คือความหมายนะครับอัตราจังหวะสองสี่หมายถึง ในหนึ่งห้องจะมีโน้ตตัวดำได้ไม่เกินสองตัว หรือ ในหนึ่งห้อง มีโน้ต มีค่าของโน้ตรวมกันแล้วไม่เกินสองจังหวะ นะครับอันนี้ตัวอย่างทำเขียนเป็นตัวอย่างโน้ตให้ดูนะครับอย่างห้องที่สองเนี่ยเป็นโน้ตตัวขาวก็ มีค่าสองจังหวะอยู่แล้ว นะครับหรือจะเป็นโน้ตตัวอื่น เช่นเป็นตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นรวมกันแล้ว ไม่เกิน สองจังหวะนะครับคาเบ็ดหนึ่งชั้นก็ตัวละครึ่งจังหวะ ครึ่งบวกครึ่งเป็นหนึ่งคาเบ็ดสองชั้นสี่ตัว นะครับเท่ากับหนึ่งจังหวะ ก็รวมแล้วไม่เกินสองจังหวะ นี่คือความหมายของอัตราจังหวะสองสี่ ทีนี้เรามาดูความหมายของ อัตราจังหวะอื่นๆบ้างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเอาเป็น อัตราจังหวะสามสี่แล้วกันนะครับใกล้เคียงกัน ก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ เลขตัวล่างยังคงเป็นเลขสี่ ก็หมายถึงว่าในหนึ่งห้อง จะมีโน้ต ตัวดำ ได้ไม่เกินสามตัวหรือในหนึ่งห้อง มีตัวโน้ตรวมกันแล้วไม่เกิน สามจังหวะนะครับนี่ก็เป็นตัวโน้ต ลักษณะแบบต่างๆนะครับเขียนให้ดูใน ในห้องของบรรทัดห้าเส้นว่ารวมมาแล้วไม่เกินสามจังหวะ ตัวขาวมีค่าสองจังหวะตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นสองตัวตัวละครึ่งจังหวะรวมกันเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองก็เป็นสามหนึ่งห้องก็มีสามจังหวะนะครับหรือจะใส่เป็นตัวขาวปาจุด ตัวเดียวก็ได้นะครับแบบนี้ อ่า อีกสักตัวอย่างหนึ่ง อัตราจังหวะสี่สี่ อัตราจังหวะสี่สี่เนี่ย เขาจะมีเครื่องหมายอีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นตัว C ตัว C นี่ย่อมาจาก common time นะครับ common time หรือถ้าเรียกง่ายๆก็ C เต็มหรือเรียกว่า C เต็ม คือหนึ่งห้องมีสี่จังหวะนะครับอัตราจังหวะสี่สี่ ก็คือ หนึ่งห้องมีโน้ตตัวดำ ได้ไม่เกินสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดู แบบนี้ นะตัวดำไม่เกินสี่ตัวหรือหนึ่งห้อง มีตัวโน้ตรวมกันแล้วไม่เกิน สี่จังหวะ อ่านี่เขียนให้ตัวโน้ตสูงต่ำให้ดูถึงภาพเห็นภาพ ตัวโน้ตนะครับใส่ตัวโน้ตตัวหยุดก็ได้ นะเมื่อกี้ยังบอกไม่หมดนะครับตัวโน้ตและตัวหยุดรวมกันแล้วไม่เกินสี่จังหวะ นะถ้าเป็นสองสี่ก็ มีโน้ตตัวดำหนึ่งตัว ตัวหยุดตัวดำหนึ่งตัวก็ได้คือรวมกันแล้วไม่เกิน จังหวะนั้นๆนะครับถ้าสองสี่ก็ไม่เกินสองจังหวะสามสี่ก็ไม่เกินสามจังหวะอัตราจังหวะสี่สี่ ก็ไม่เกิน สี่จังหวะนะครับ อันนี้คือความหมายของ ตัวเลขอัตราจังหวะนะครับ การเพิ่มค่าของตัวโน้ตเนี่ย มีด้วยกันสองวิธีนะครับ วิธีแรกเราเรียกว่าวิธีการประจุดนะครับ หรือภาษาอังกฤษ dot dot นะครับ การประจุดก็คือการเพิ่มค่าของตัวโน้ต อย่างเช่นโน้ตตัวกลมประจุด ตัวประจุด จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัว ที่เราประจุดไว้เสมอ นะครับ ตัวกลมมีค่าสี่จังหวะ ตัวประจุดก็ต้องมีค่าสองจังหวะนะครับ หรือ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆตรงนี้นะครับ ตัวกลมประจุดหมายถึงตัวกลมบวกตัวขาวนั่นเอง ปกติแล้วตัวกลมมีค่าสี่จังหวะนะครับ พอเป็นตัวกลมประจุดก็จะมีมีค่าเป็นหกจังหวะ ตัวที่สองโน้ตตัวขาวประจุดนะครับ ประจุด ปกติ โน้ตตัวขาวจะมีค่าสองจังหวะ เมื่อเป็นตัวขาวประจุด ตัวจุดก็จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาว ครึ่งหนึ่งของตัวขาวคือหนึ่งจังหวะ นะครับ จะเห็นภาพทางด้านขวานี้ นะครับ ตัวขาวประจุดก็จะหมายถึงตัวขาวบวกตัวดำรวมกันเป็นสามจังหวะ ตัวต่อมานะครับเป็นตัวดำประจุดนะครับ ตัวดำปกติมีค่าหนึ่งจังหวะ พอเป็นตัวดำประจุด ตัวจุดจะมีค่าของมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของหนึ่งจังหวะ ก็เป็น ตัวดำบวก ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ รวมเป็นหนึ่งจังหวะครึ่ง ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นประจุด ปกติตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นก็จะมีค่าครึ่งจังหวะ ตัวจุดของเขบ็ตหนึ่งชั้น ก็จะมีค่าเป็นครึ่งของครึ่งจังหวะนะครับ ถ้าจะเห็นภาพก็คือเป็นตัว เขบ็ตหนึ่งชั้นบวกตัวเขบ็ตสองชั้นนะครับ ทีนี้ มาดูการ เพิ่มค่าของตัวโน้ตอีกลักษณะหนึ่งก็คือเรียกว่าเครื่องหมายทาย ทายคือเป็นเส้นโยงนะครับ เราจะสามารถ โยงได้เฉพาะโน้ตที่มีระดับเสียงเดียวกันเท่านั้นนะครับ เป็นการเพิ่มค่า เมื่อนักดนตรีเห็นโน้ตเวลาเล่นไปอย่างตัวแรก เป็นโน้ตตัวซอนนะครับ ตัวโน้ตตัวขาวเสียงซอน สองจังหวะ ตัวต่อมาเป็นโน้ตตัวโด ผู้ประพันธ์เพลงหรือผู้แต่งเพลงหรือคนเรียบเรียงดนตรีนะครับ เขียนโน้ต แต่ต้องการให้โน้ตตัวนี้มีมากกว่าสองจังหวะ นะครับเขาก็เลยเขียน โน้ต ตัวดำในห้องถัดไป แล้วก็ใช้เครื่องหมายทายแบบนี้ T I E นะครับ เครื่องหมายทาย โยงเมื่อโยงปุ๊บโน้ตก็จะรวมกัน นะครับ ตัวขาวสองจังหวะ ตัวดำหนึ่งจังหวะ รวมเป็นสามจังหวะ หรือ อย่างตรงนี้นะครับ โน้ตตัวดำเสียงซอนนะครับ โยงเครื่องหมายไทยไปหาโน้ตตัวกลมเสียงซอน ปกติโน้ตตัวกลมมีค่า สี่จังหวะนะครับบวกกับตัวบวกกับโน้ตตัวดำอีกหนึ่งจังหวะก็รวมเป็นห้าจังหวะ ครับเราก็จะใช้เครื่องหมายลักษณะแบบนี้เขียน เราเรียกว่าเครื่องหมายไทย นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนในคลิปต่อไป คลิปต่อไปก็จะเป็น เรื่อง ขั้นคู่นะครับขั้นคู่ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ